เยอะมาเยอะมาเยอะ
หลอดมาข้างหลัง
สองหน้าโพสตายสอง
หลอดมาหลัง
จะเป็น เอ็นมา เอ็มเอ็นมา
เอออยู่ข้างนอกเยอะเชื่อพี่ยังไงก็ชนะ
เฮ้ยข้างนอกแม่ง
จะอยู่ตู้เซฟดิห้าปลายห้าปลายอยู่นะมันเพื่อนเพื่อนยิงไม่ได้มันอยู่ข้างนอกให้หมดเลยห้าปลาย เอ็ม เค ที่อะไร เอ็ม เค ไฟ
โอ้ตายแล้ว
เยอะเยอะเยอะเร็วเร็ว
เราจะวิ่ง เอาคิดเลเซอร์ลงนะ
เอ็มเอ็นตายหนึ่งเอ็มเอ็นตายหนึ่งดูของทะลุดิดูของทะลุดิตาย
รอแป๊บนึงพี่
ตายของทะลุดิเออ
เป้าของผมเป้าของผม
หมดแล้วของ
เก็บไปหมดแล้ว
มาร์เก็ตวีเอสมาร์เก็ตมาร์เก็ตวี
ของผม แอล เอส พี อ่ะ
ในหน้าโพสต์เต็มหมดเลย ตายหนึ่งได้ของได้ยัง
เก็บไม่ได้พี่
ได้แต่อะไรนะ
มาได้ของเวสอย่างเดียว
ได้แต่วี
เวสขาว
เลเซอร์ไปแล้ว
เฮ้ยของอะไรเต็มหน้าโพสเลยโต๊ะน่ะ เออเนี่ยมันล้อมเนี่ยอยู่ต่อหน้ามันไอ้เหี้ย เนี่ย กลัวตายปะ ตรง
คิดเลเซอร์แรงป่ะพี่
ยาวลงยาว
ตายตาย
วิ่งให้ว่อนแต่ว่าจะตาย
เฮ้ยอะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่ กูสั่งว่าโดนเข้ามา เฮ้ย เฮ้ยเจ็บไหนเลยเจ็บ เจ็บเข้ามาไหม
ทำไม
เก็บไว้ดิเก็บไว้ได้เนี่ย
อะไรนะ
เอาไว้เนี่ย เอาเอา ให้ได้เนี่ย
เออสวยงามมากไอ้เรื่องของเก็บไปเลย
เจมเจมเจมฝากของหน่อยฝากของหน่อย
ไปแล้วไม่ทันแล้ว เล่นเดียว รับเด็กเข้าแคนแล้ว
ไหนก็ล็อก
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาร้องเพลง
เข้ากัน ดูนะคนนี้ด้วยใครเป็นของที่นี่หน่อยดิกับการอะไรจิจา เตี้ยวเด้เตี้ยวเด้
ไอพี่เดี๋ยวเดี๋ยวตี้เดี๋ยวตี้ชื่อผมหน่อยด้วยนะ ผมเปิดตัวละครอยู่
ถ้ามันไม่เข้ามาชาร์จหรอวะ
ได้ของผมคืนแล้ว ครับ
ตายไหวแล้วแบนนี่สัตว์ มีมีคนว่าเป็นเอกตรง
เฮ้ยชาร์จชาร์จได้อย่าไปอย่าไปรับอย่าวัดชาร์จได้ชาร์จได้
โอ้โคตรแรกเลย
ระวังระวังหลายทางหลายทางเอฟหลายทาง มันโถมมายิงโดนไอ้สัส ดี เอฟ โอ อี เย็ดแม่ แค่นี้สี
มันได้สมัยนี้ ทำไมแบบนี้
เอาหนึ่งเดียวอีตายหนึ่งสวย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  ตายสอง เออีตายสองขวา บอก
หูสูงไม่ได้ประมาณนี้แหละ
เออีตายสามเออีตายสาม เออีตายสี่เออีตายสี่
สวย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  ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายตาย
มาดิมาดิแม่ เฮ้ยเฮ้ย โอเคเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็มเลยตายตายไม่ตายตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วพี่เดี๋ยวตี้ชื่อผมไว้ด้วย A Z A R I O
เฮียลูปินมาลูปินมา
สีแม็กหมดว่ะตกสีแม็กแป๊บ
เป็นลูปินมา ลูปินในลูปินมา
เอ อาร์ กับไอไอไอเดียวไหนแรงกว่ากันวะ เอ อาร์ นี่กับไอไอ ไอ อาร์ นี่ไหนแรงกว่าพี่เจม เอ อาร์ กับไอไอเดียวอะ
มาเร็วเร็วอย่าเพิ่งเลือกมันจะมาแล้ว
ตาย
ตายตายตายเอกตายเอกเอาเตะมึงมาดิเอามึงมา
ใครดูของแล้วก็ดูเข้ามาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะแรกเหรอเอา
อย่าเสียวพออย่าวัดอย่าวัด ไปตุ๋ยอ่ะมันแต่ได้แค่แน่นอนบอก
เฮ้ยแป๊บ
เอ้เอาเอาเอาเข้ามา อ้าว เข้ามาไอ้สัตว์ ไอเอสไอมาไอเอส
แม็กโยแบบมึง ไอ้นะเบื่อไว้ผมเด้ตัดผมเด้เฮ้ย
ดี โอ เอ็น ดี โอ เอ็น ดีโอเอ็น
เฮ้ยเป็นไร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 
ดี โอ เอ็น ใส่ของ
เฮ้ยมึงรอนะมันผมว่าผมว่า
ตายไปดิเฮียยืนเหรอยืนเหรอ
เฮ้ยมึงฟังดิมึงฟังดิ
โอ้ยมึงฟังมันจะถมแล้วมันจะถมแล้ว
รอรอรอผมก็มารอผมก็มาห้อง
ของ
อย่าเล่นเออ
มีเยอะ
แรงของของแรง
นะเว้ยเออ
ออกมาดิเฮ้ยไอเนี้ยออกมานี่ออกมานี่ไปออกอยู่ข้างนอกฟ้องเออออกไปอยู่ตู้เทกับเพื่อนนู่นฟ้อง
ของ ข้า
อยู่ตู้เทกับเพื่อนนู่น
เออของแรงหน้ารถพยาบาลพูดเลยพี่
หัว หัวหัว หัว ฮะฮะ
ผมยิงหัวช็อคเวฟแม่ง
หัว
มาดิสัตว์
ตาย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 
ผมกำลังลงพี่แป๊บนึงเดี๋ยวช่วย
เฮ้ยมันจะโถมแล้วมันเตรียมตัวจะโถมแล้วน่ะ
โถมเข้ามาโถมเข้ามาเลย อยู่ศาสตร์
ไอเอสอย่าบังเอสอย่าบังมึงตั้งโล่บังกูทำเหี้ยกูจะยิงได้ไหม
มึงเล่นมุมนี้นี่เนี่ยไอ้กายเนี่ย ไอ้กายเนี่ยนอนไกายนอนอยู่ตรงนั้นไกาย
ลงเออสวยแต่
กายเนี่ยนอนอยู่ตรงนั้นกาย
อะ
นอนอยู่ตรงมุมกูเนี่ย งง
นอนอยู่
เอ๊ะ
เออมานอนนอนตรงนี้นอนตรงเนี้ยนอนตรงเนี้ย
เฮ้ยพี่ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ตรงไหนล่ะ
นอนยิงเลยนอนยิงเลยนอนยิงเลยเจ้ากู
ตรงเนี้ยนะ
เออนั่นแหละ
มึงบ้า